สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับผมแอดมินก็ไม่ได้ลงให้นะครับผม แอดมินก็ติดธุระนะครับผม แอดมินก็ลงให้ในกลุ่มนะครับผมในเฉพาะกลุ่มนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินจะให้รูดอยู่ที่1กับ2นะครับผม สำหรับ1ก็จะมี 1 4 1 5 1 6 1 7 และก็ 18 นะครับผม สำหรับ2ก็จะมี 21 23 24 25 และก็ 26 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผม ก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผมสำหรับ1กับ2นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็จะมี 1 1 2 2 4 4 5 5 และก็ 88 นะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผมก็จะมี6 2 1 2 1 5 5 1 4 และก็025 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ